Alright, ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again. สุดเฮียสวัสดีผมพบกับผมนายซีวชนยูเกม War Thunder เกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทาง Steam หรือว่าในเว็บหลัก War Thunder เพียงคุณหา Google ก็เจอแล้ว หรือว่าจะใช้ลิงก์ใต้ล่างนี้ในการสมัครเกมและก็ดาวน์โหลดเกมนี้ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงอย่างมากทุกท่านนะผมเป็นมากนะครับ หลังจากที่ ลงคลิปเจ้า BV 155 ไปนะครับ หลายคนน่าจะ อยากได้กับมันเนาะนะครับผมก็อย่าลืมนะครับไปซื้อเป็นพาร์ทละกันนะครับ 2,000 โกกับ 2,500 โกอะไรประมาณนี้นะครับผมคำอธิบายผมอธิบายไว้แล้วในคลิปนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้ทุกท่านนะครับก็ เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ หลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ ก็เลยว่าไม่รู้จะหาตัวอะไรมาเล่นดี ก็เลยแบบว่าขอเริ่มต้นในตัวที่แบบว่ายังไม่เคยทำการรีวิวมาก่อนละกันนะครับงั้นก็ขออนุญาตนำเสนอเครื่องบินลำนี้ครับที่มีนามว่า F9F8 Cougar หรือ Grumman F9F8 Cougar นั่นเองนะครับผมนี่คือเครื่องบิน Jet Fighter ของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับ อยู่ใน rank 6ครับเรตติ้ง 8.3 นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งปืนใหญ่ 4 กระบอกนะครับผม 20 มม M3 Cannon นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ มันคือเครื่องบินจัดประเภทเป็น Naval Fighter นะครับ เป็น Jet Fighter Naval Aircraft อะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อมีคำว่า Naval งั้นหมายความว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์ที่คอยช่วยในการจอดบน CV หรือว่า Aircraft Carrier Ship ได้นะครับผม ก็มันก็คือสิ่งนี้นะครับ ไม่เนี่ยครับ มันคือตรงนี้นะครับ ถ้าในเกมนี้นะครับผม มันจะเรียกอย่างนี้ว่า Arrestor Gear นะครับผมเครื่องบินลำไหนที่มี Arrestor Gear หมายความว่ามันสามารถที่จะจอดบน CV ได้อย่างง่ายขึ้นนะครับผม เพราะว่าไอเนี่ยจะคอยเกี่ยวเชือกรั้งความเร็วไว้นะครับผม แล้วก็สามารถจอดบน CV ได้แบบง่ายๆเลย แต่ถามว่าถ้าเราจอดบน CV แล้วเราไม่ใช่พวก Naval พวกนี้เราจอดได้ไหมเราจอดได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถซ่อมได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่านั่นคือกรณีที่แบบว่าคุณไม่มีตัวช่วยเท่ากับว่าคุณอาจจะต้อง ใช้กำลังของเบรกของเราแทนนะครับในการจอดซึ่งก็ยากหน่อยนิดนึงนะครับผมโอเคครับผมในส่วนของเรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะครับ ก็มันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับ แต่ว่าผมจะอธิบายเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ระหว่างแทรกๆพวกนี้เรื่องนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคนะ ก็โอเคครับมาในเรื่องของความเร็วกันก่อนดีกว่านะครับผมเราสามารถสร้างความเร็วได้ถึง 1,041 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลยนะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับใน rate ของเราเนี่ยเราก็จะอาจจะเรียกว่าแบบเป็นตัวหนึ่งที่บินความเร็วได้ค่อนข้างจะสูงนะครับผมแล้วก็มันมีข้อจำกัดนะครับผมในส่วนของปีกนะครับอยู่ที่ 1,127 ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ ในส่วนตรงจุดนี้นะครับ มันมี flap นะครับ มีเพียงแค่ landing flap เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ limit ของ flap เราอยู่ที่เพียงแค่ 410 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนเกียร์หรือขาล้อนะครับ ก็ limit อยู่ที่ 410 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผม ก็ถือว่ามันกลางๆนะ มันไม่แบบว่าเชิงว่าดีหรือว่าแย่เท่าไหร่นะครับในเรื่องนี้ แต่ว่าทีนี้ในเรื่องของความเร็วนะครับผมหลายๆตัวที่อยู่ในแถว rate นี้เนี่ยนะครับ มันอาจจะเรียกว่าสู้กับเราได้ง่าย ๆ เลย บางตัวเนี่ยครับผมมันสามารถสร้างความเร็วได้มากกว่าเราได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นส่วนตัวว่าถ้าคิดจะไปไล่ชาวบ้านเขาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ก็ดีที่ว่าถ้าเราบินตามตูดเขานะครับ แต่เราก็ยังมี missile IM9B ไว้ใช้อยู่นะในกรณีที่เราตามตูดเขาไปติดๆหรือมันคิดว่าจะทำการสลัดเราได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ยังพอมี missile ตรงจุดนี้คอยช่วยในการทำลายศัตรูได้ประมาณหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับ แต่ก็ในเรื่องของความเร็วเนี่ยเราอาจจะสู้กับชาวบ้านในแถว rate นี้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเพดานบินนะครับผมอยู่ที่ 12,500 เมตรนะครับแล้วก็ turn time 32.0 วินาที อัตราการไต่ระดับครับ 29.1 เมตรต่อวินาทีนะครับ Take off run นะครับหรือว่าระยะในการ take off นะครับ500 เมตรนั่นเองนะครับผมในเรื่องของการ turn time นะครับจะเห็นได้ว่าเราค่อนข้างจะสูงนะครับในฐานะ fighter เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเรียกว่าแบบลำหน้าลำบากมากๆทุกท่านนะครับผมคือในตอนช่วงแรกๆของเราเนี่ยมันอาจจะแบบมันจะ turn time ได้เร็วกว่านั้นก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณทำการ turn time รอบที่ 2 เมื่อไหร่เนี่ยครับความเร็วของเราจะตกลงมากๆ แล้วก็ ในเรื่องของการ turn time ก็จะช้าลงเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ระวังไปตัวไว้ด้วย พยายามส่วนตัวนะครับว่าอย่าพยายามเล่น dogfight กับชาวบ้านนะครับ ถ้าคุณทำการ turn time รอบรอบแรกแล้ว เรายังไม่สามารถสู้หรือว่าฆ่ามันได้นะครับ ต้อง พยายามสลัดออกมันให้หลุดนะครับ แล้วก็ไปสร้างความเร็วใหม่แล้วก็ค่อยบินกลับมาใหม่ อันนี้เป็นความแนะนำเฉยๆนะครับผม แต่ว่าในสถานการณ์จริงก็ ตามจริงนะครับผม ถ้าคุณสร้างความเร็วไว้แล้วนะครับ แล้วคุณทำการบินโฉบมารอบแรก แล้วคุณเจอกับเครื่องบินที่มีการ turn time ได้เร็วกว่าคุณนะครับ คุณไม่ควรจะทำการ turn time สู้กับพวกมันอยู่แล้วนะครับ อันเรื่องนี้ อันนี้คุณจำเป็นที่ต้องไปเรียนรู้กับในสถานการณ์จริงนะครับ ว่าอะไรที่มันอาจ turn time สู้ได้อะไรที่สุด turn time สู้ไม่ได้ แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า ไอ้ตัวนี้นะครับ ถ้า turn time รอบแรกเนี่ยมันยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าถ้ารอบ2เมื่อไหร่อ่ะคุณควรที่จะถอยได้แล้วนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย ในเรื่องของการยิงของมันนะครับผมมันมีปืน 20 มม นะครับผมถึง4กระบอกเลยนะส่วนอยู่แถวด้านหน้าตรงนี้นะครับ มันก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ 20 มม นี้คือสามารถที่จะทำลายข้าศึกศัตรูเครื่องบินศัตรูเนี่ยได้ค่อนเรียกว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ สามารถทำการช่วยเพื่อนยิงกับพวกรถถังเบาๆได้นะครับผม เพราะว่าการเจาะเกราะของมันสูงสุดอยู่ที่ 38 มิลเลยนะครับผม แม้ว่าจะเป็นชุดของdefault ปกตินะครับผม Universal Ground Target Air Target หรือแม้กระทั่ง Stealth เองนะครับเอาจะเป็น Stealth อันนี้จะเป็น จะไม่มีตัวกระสุน AP นะครับ แต่ว่าถ้าตระกูลสีตระกูลนี้นะครับ ก็จะมีกระสุน AP ซึ่งกระสุน AP สามารถเจาะเกราะสูงถึง 38 มิลเลย อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทีนี้ในกรณีในตอนที่คุณครับอยู่ในช่วงเริ่มแรกของเกมหมายถึงว่าคุณเพิ่งซื้อมันมาได้นะครับ ปืน 20 มิลของคุณพวกนี้นะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของความกระจายนะครับ และไม่พอครับ แจมง่ายมากๆนะครับผม อันนี้แนะนำนะครับว่าถ้าคุณได้มันมาเมื่อไหร่นะครับ พยายามเร่งนะครับผมให้เราวิจัยเจ้าNew 20 มิล Cannon อันนี้ให้เร็วที่สุดให้ได้เลยนะครับผม เมื่อคุณมีเจ้าตัวนี้แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะปืนเราจะแจมยากขึ้นนะครับ แล้วก็กระสุนของเราจะไม่ค่อยกระจายเหมือนเป็นลูกซองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่ จริงๆนะครับผมมันมีเรดาร์นะครับ ซึ่งเรดาร์ตัวนี้เนี่ยมันมีระยะ range อยู่เพียงแค่ 3 กิโล แล้วมันเป็นเรดาร์อารมณ์เหมือนเป็นเพียงแค่ range finder เฉยๆคือมันจะทำการ auto detect หมายความว่ามันจะทำการมันจะขึ้นหน้าจอ display ของเรดาร์นะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถทำการล็อกเป้าได้ เพราะว่าเรดาร์ตัวนี้มันไม่ใช่search and tracking นะครับ มันคือคำว่า search เฉยๆเท่ากับว่ามันทำการ search ปุ๊บแล้วก็จะทำการวัดระยะว่าระหว่างเรากับมันเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ วิธีการเล่นของมันเนี่ยมันดีในเรื่องของการ ground support ก็ได้เหมือนกัน air support ก็โอเคเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการ dogfight ตัวนี้มันส่วนตัวว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ให้ทำการ dogfight กับมันนะครับหมายถึงว่าเอามาไม่ใช้ dogfight กับชาวบ้านเขาถือว่ามันเป็นอะไรที่แบบ คิดสั้นไปหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการ support เนื่องจากว่ามันสามารถทำการพกระเบิดได้นะครับพกลูกระเบิดไปได้อยู่ 2 ขนาดนั่นคือ 500 ปอนด์4ลูก แล้วก็ 1,000 ปอนด์2ลูกเลยนะครับ อันนี้สามารถพกไปได้นะครับ ก็สามารถทำการไป support เพื่อน ส่วนปืนของคุณก็สามารถเจาะหลังคาชาวบ้านเขาได้พออยู่บ้างนะครับ ยิ่งรถถังบางๆอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะทำการยิงเจาะเข้าได้อยู่แล้วนะครับ ประมาณราชนี้นะครับผม อันนี้เป็นข้อมูลนะ คือผมเข้าใจว่าหลายๆคนที่เล่นเจ้าตัวนี้มาเนี่ย มันก็อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันแปลกๆ หรือว่า เอ้ย มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดหรอกก็ได้นะมั้งอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่กันไป แต่ว่านี่คือข้อมูลนะครับที่ผม ได้จากประสบการณ์จริง แล้วก็ได้จากข้อมูลใน เหล่าผู้เล่นที่ได้เล่นเจ้าตัวนี้มาอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับอ้ออีกเรื่องนึงนะครับ ตัวนี้มีค่าซ่อมครับสูงมากๆครับ อยู่ที่ 19,380 silver เลยนะครับ ค่อนข้างแพงมหาโลโหดมากๆทุกท่านนี่คือค่าซ่อมเต็มที่เลยนะ ก็คือเพื่อคือเกือบแตะ 20,000 อ่ะ คิดดูแล้วกัน โอเคทุกท่าน เดี๋ยวเราจะไปเจอกันใน gameplay กันก่อนดีกว่านะครับ ว่าจะลงประมาณไหน ก็ตัวนี้เป็น naval อยู่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะ ส่วนตัวก็มันไม่เล่นยากเท่าไหร่หรอก แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องเข้าใจมันหน่อยเท่านั้นแหละนะครับ โอเค มาแล้วนะครับผม ผมใช้ชุดนี้ไปนะครับ M9B 4 ลูกนะครับ แล้วก็ น้ำมันครับจะมี16นาที 20 นาที 30 นาที 45 นาที แล้วก็ 55 นาทีนะครับ เอาไปเพียง 20 นาทีพอนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่มี after burn นะครับ เราไม่มีจำเป็นต้องใช้น้ำมันในการไป after burn อยู่แล้ว ดังนั้นก็ตัดไปเลยนะครับ โอเคครับผมจะได้เห็นกันนะครับใน rate เรา FA4E นะครับ มี F9 F8 นะครับ มี15 ซู7 BMK และ4ฝั่งนี้เนี่ย ปกติอ่ะผมจะคอยไล่เก็บไอซู7นะคือซู7นี่ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นเป้าหมายหลักเลย <laughs> ส่วนตัวแต่ว่าเมื่ออยู่ฝั่งทางนี้แล้วเราก็ต้องนะ ต้องหาเหยื่อลำใหม่ โอเค ผมจะสร้างความเร็วก่อนแล้วกันครับสะสมความเร็วแล้วก็ค่อยไป ช่วยชาวบ้านเขาตอนที่เขาทำการไฟกันนะครับโอเคครับข้างในครับก็จะลงประมาณนี้นะครับมีรายละเอียดสูงอยู่แล้วนะครับผมในสับรายละเอียดตรงจุดนี้นะครับผมนักบินนะครับรายละเอียดนักบินแล้วก็ของแผงหน้าจอของเครื่องบินนี้นะครับส่วนเล็งจะลงประมาณนี้นะครับผม PL ขึ้น20เกิดอะไรขึ้น โอเคกลับมาแล้ว ตะกี้น่าจะมีการดับไปแป๊บหนึ่ง อย่างเรื่องแรกก็คือผมพูดไปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับในของคลิปนี้คือเราเป็นพวกที่เล่น turn fight กับชาวบ้านเล่นเรียกว่ายากเลยนะครับผมยากมากๆอย่างแรกเลยก็คือ แม้กระทั่ง G91 นะครับ G91 หรือ A4E เนี่ยนะครับ M หรือแม้กระทั่ง Mi-17 เองเนี่ยนะครับเราก็ไม่สามารถทำการ turn fight กับมันได้เลย ดังนั้นคิดซะว่าเราไม่สามารถทำการ turn fight ได้นะครับโอเคนะ แต่ยิ่งเรื่องเราทำการพุ่งลงมาด้วยความเร็วนะครับก็ บอกตรงว่า หมุนตัวยากมากนะครับผม turn fight ยากมาก แม้ว่าดูลักษณะรูปร่างของมันอ่ะมันไม่น่าจะเป็นตัวที่แบบว่า turn fight ยากเลยนะแต่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผม โอ้ยมี hunter ด้วย โอเคครับเราปล่อยให้เราแรกเขาไปเจอกับของดีก่อน มีแซบอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง มีมิก15เยอรมัน เราพอ head on ได้นะครับ อันนี้ไม่เชิงว่าแย่เลย แต่ก็ต้องระวังให้ดี B57 นาปาล์ม มีคนเอานาปาล์มมาลง นาปาล์ม วายทำไมต้องนาปาล์ม โอเคเนี่ยประมาณนี้ก็คือทำเมื่อพวกเราทำการเธอกำลัง fight กันอยู่ใช่ไหมครับช่างเถอะเนี่ยเราก็สามารถทำการสมทบได้นะครับในฐานะเป็นตัว support หรือจะทำการ head on นะครับอะไรประมาณนี้ก็ย่อมได้เหมือนกัน มี G91 โอเค อุ้ยเพื่อนเรา โอเค หนึ่งศพ มีใครตามโอ้โหข้างหลังพืบเลย <laughs> โอเค คือผมขออนุญาตถอยก่อนนะ ไปตั้งตัวก่อนผมรู้สึกว่ามันมีคนตามหลังผมมา <laughs> รู้สึกได้เลยอะ โอ้ พื้น อุ้ยอะมีไซมิท่า โอเค พวกเราอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย คือตอนเนี้ยมันเปลี่ยนเลนในการต่อสู้แล้วล่ะ เปลี่ยนพื้นที่แล้ว โอเคทำการ turn แป๊บนึง แล้วก็เข้าไป บวกกับมัน โอ้ชิบ อีไลนิ่งมา โอเค ไลนิ่งมันก็บินเร็วอะนะครับพวกท่านบอกไว้ก่อนนะ <laughs> โอเค ประมาณตาแรกก็ถือว่าโอเคแล้วเอา เป็น rate ที่ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ ไม่ได้แย่มาก แบบเราจะมีเพียงแค่ landing นะครับผมไม่มี combat ไม่มี take off ไม่มีอะไรเลยจะเป็น landing อย่างเดียว งดงามครับผม ปะ อย่างไรวะ โอเค แล้วก็สร้างความเร็ว F86 F84 มาทำบ้ายตรงนี้เนี่ย 163
Engaging the enemy.
มีน้องเจียวด้วย โอ้ย โอเค ผมเข้าฝูงบินเราแล้ว น่าจะพอได้แล้ว ลำนั้นเขาล่วงไปแล้ว ผมปล่อยไปแล้ว โอ้ยเพื่อนเรา เอ้ยชิบหาย โอเค โอ้ยเกือบมากดีที่เป็นอิมนายนะถ้าเป็นไอ้วิสาตัวอื่นนี่ตะกี้น่าจะ friendly fire ไปแล้วโอ้ยรอดตายรอดตายเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แล้วก็ตัวสุดท้าย โอเค ไล่เก็บพื้นดีกว่า ตัวสุดท้ายน่าจะเป็น bomber เท่าที่เห็นนะ ความเร็ว ไล่ฟาร์มพื้นไป340มันน่าจะกลับบ้านอยู่อะนะตอนนี้ โอเคครับผมอันนี้ medium tank ผมว่าน่ายิงไม่เข้านะ อ๋อเข้าเหรอ <laughs> โอเคครับ medium tank ยิงเข้าแต่ว่าต้องยิงจากด้านบนนะ แค่นี้กำไรแล้ว โอเคแล้วค่อยๆปรับความเร็วนะครับ ต่ำกว่า410นะครับทำการเปิดเกียร์ขาล้อได้เลย ถ้ากลัวว่าเรายังไม่ถึงก็เร่งเครื่องได้นะครับ แบบเนี้ยถ้ากลัวว่ามันไม่ถึงที่หมายก็เร่งเครื่องได้ แล้วค่อยๆปรับเอา โอเค ถ้ามันเป็น CV มันก็จะจอดได้นะครับบน CV แต่กรณีนี้เนื่องจากว่าด่านที่คุณจะเจอใน CV นั้นหายากมากๆ โอเค ถือว่า perfecto นะครับแบบนี้ แหมมันเท่จริงๆเลยพี่เขา ไม่มี dongle shoot นะครับไม่มีล่มบั่นทอนความเร็วนะครับ โอเค เติมกระสุน โอเคครับผม เพื่อนเหมือนเราจะเจอแล้วล่ะ โอ้โห วอตูเว้ย มันบินกลับมาทิ้งฐาน ทิ้งใส่ airfield เอ้ย ทิ้งใส่ base เรา ทีเนี้ยมันก็ต้องมาเจอมหากาพย์บินกลับบ้านยังไงดีกว่า เดี๋ยวนะ airfield เป็น AA อะไรวะ ไม่สังเกตเลย Airfield Airfield อ๋อ เนี่ย โอเค จบแล้ว อ๋อ เป็น M247 เฮ้โอเค น่ากลัวอยู่ ประมาณนี้นะครับผม โอเค 32,000 เนื่องจากผมไม่ตายนะครับ ก็ยังกำไรอยู่นะครับผม โอเคทุกท่านนะครับ ผมก็ลงประมาณนี้สำหรับเจ้า F9F8 นะครับ Cougar นะครับ มันก็จะเป็นเครื่องบิน Naval Fighter นะครับผมที่อาจจะแบบว่าในเฉลี่ยของมันมันอาจจะบินช้าหน่อยนะครับผม ตัวนี้ครับมาอยู่ในสายวิจัยนะครับ มาอยู่ในสายทางหลักเลยนะครับ ของสายของ Naval Fighter นะครับผม ก็หลังจากที่พวกคุณได้ F9F มาแล้วก็เข้าสู่ F9 F8 ได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้ครับมันก็ส่งต่อไปยัง F3S2 Demon นะครับ แล้วก็ F8U2 Crusader 2 นะครับ F8E F4J Phantom 2 แล้วก็เข้าสู่เจ้า F14A Tomcat Early นะครับผมนั่นคือตัวนี้นั่นเองนะครับผม ประมาณราชนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับผมสายทางนี้นะครับ ยังไงก็คุณต้องวิจัยอยู่นี้เจ้าตัว F8 F8 F9 F8 อยู่ดีนะครับผม โอเคทุกท่านนะครับผมงั้นก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ไว้ คิดมาหน้านะกันนะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรหรืออะไรยังไงเนี่ยก็โปรดติดตามกันต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามช่องเล็กๆแห่งนี้อยู่นั่นเองนะ ก็โอเคทุกท่านงั้นก็เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับเท่านี้สวัสดีครับ